สวัสดีครับท็อปนะครับผมปัจจุบันประกอบอาชีพแดนเซอร์แล้วก็ช่างแต่งหน้าฟรีแลนซ์ครับผมงานในสายอาชีพของท็อปนะครับก็จะต้องเจอกับงานที่ต้องนั่งนานๆ แล้วก็ใช้ร่างกายตลอดทั้งวันนะครับทำให้มีอาการปวดหลังแล้วก็ปวดข้อเข่านะครับจนบางทีเนี่ยจะทำให้จะเดินจะลุกจะนั่งเนี่ยก็ค่อนข้างลำบากนะครับจนได้มาเจอตัวนี้ในโฆษณานะครับนั่นก็คือ AOVA Care Collagen Type ทู นะครับตัวนี้นะฮะเป็นอาหารบำรุงร่างกายครับผมที่ทำจากหอยเป๋าฮื้อโดยมีคอลลาเจนมากถึง สิบสี่ ชนิดเลยครับสรรพคุณตัวนี้นะฮะช่วยในเรื่องของการบำรุงกระดูก เพิ่มน้ำเลี้ยงในไขข้อต่างๆ ช่วยลดอาการเส้นเอ็นพลิก นิ้วล็อก เหมาะมากๆนะครับสำหรับใครที่ต้อง work from home ตลอดทั้งวัน หรือคนที่ต้องทำงานหนักตลอดวัน เมื่อเราอายุเพิ่มขึ้นนะครับคอลลาเจนในร่างกายของเราก็จะลดลงทำให้มีปัญหาผิวพรรณแล้วก็กระดูกของเราเนี่ยจะเสื่อมลงด้วย ที่สำคัญนะครับ AOVA Care Collagen Type ทู ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะฮะหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับ แอดไปที่ LINE แอด เอ โอ ว่าได้เลยนะครับ